Hanzo มือธนูแห่งตระกูลชิมาดะ HanzoShimada คือทายาทตระกูลนักฆ่าผู้ทรงอิทธิพลแห่งญี่ปุ่น อย่างตระกูลชิมาดะ ตั้งแต่เขายังเด็กเขาได้รับการฝึกฝนให้สมบูรณ์แบบในทุกศิลปะการต่อสู้ แต่โชคร้ายที่หน้าที่ของเขานั้นกลายเป็นอาวุธของตระกูล Hanzo ถูกบีบให้ต่อสู้กับ Genji น้องชายแท้ๆของเขาเอง และในวันนั้นเขาก็ได้ฆ่าน้องชายของเขาด้วยมือของตนเอง เขานั้นได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อชดใช้ในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริงว่า Genji น้องของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่และได้กลายเป็นไซบอร์กในองค์กรของ Overwatch ในสนามรบนั้น Hanzo จะใช้ธนูที่เรียกว่า StormBow และเทคโนโลยีต่างๆเข้าช่วยเหลือ เช่น Sonic Arrow ที่ใช้ในการตรวจจับศัตรู หรือว่าจะเป็นพลังของตระกูลอย่าง Dragonstrike ที่จะปล่อยมังกรคู่จากธนูพร้อมกับการร่ายริวกาวกาเตคิโบคุเราที่แปลประมาณว่ามังกรเอ๋ยเจ้าคนกีศัตรูของข้า Hanzo ไม่ได้ต่อสู้เพื่อความเกลียดชัง แต่เขาแค่เชื่อว่าการที่เผชิญหน้ากับอดีตมันคือหนทางเดียวที่เขานั้นจะได้ล้างบาปให้กับตนเอง ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม